สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาสีฟันเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันใช้นิดเดียวปากสะอาด อะโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อย แวนิชสูตรสีขาวเปลี่ยนผ้าหมองให้ขาวขึ้นถึง 5 ระดับ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 24 พฤศจิกายน 2567 อยู่กับคุณต้นปฏิภาณดิฉันกวางอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือคุณชวลาค่ะ
วันอาทิตย์แบบนี้สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ทาง Facebook Live อมรินทร์ทีวีเช่นเคยครับ
วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์บางคนนอนอยู่บ้านสบายๆแต่ที่หมู่บ้านนี้ในจังหวัดสมุทรปราการนอนสักพักหนึ่งต้องสะดุ้งขึ้นมาเลยค่ะ
ทำไมครับ
เพื่อนบ้านถือมีดมาขู่ไล่ฟันเราถึงหน้าบ้านแอบอัดคลิปเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจดีกว่าค่ะ
เร่ร่อนแล้วทำความเดือดร้อนให้คนอื่นก็จะเป็นภัยสังคมแบบนี้
แล้วไปเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวอ่ะกลัวเขาจะเอาไปรีวิวต่อหรือว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วมันไม่ปลอดภัย
ได้แผลเลยมาเที่ยวเมืองไทย
การสื่อสารเรื่องภาษาเรื่องการแจ้งข้อหาฝากพี่ตำรวจจัดหาล่ามให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะคะส่วนเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาไปรวมตัวกันที่โรงพักเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะเพราะว่าคนก่อเหตุเป็นถึงปลัดขับรถชนเยาวชนทั้งเจ็บทั้งตายและยึกยักไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ทั้งที่ภาพกล้องวงจรปิดมันชัดว่าขับรถมันเร็วมากชนมอเตอร์ไซค์ของเด็ก
ครับ
หน้าที่การงานกับผู้ก่อเหตุอย่างไรบ้างเพราะภาพที่เราเห็นที่เราเปิดให้ดูว่ายึกยักเดี๋ยวเป่าเดี๋ยวจะไม่เป่าเนี่ยมันก็ชัดเจนคุณผู้ชมก็พิจารณาได้แหละ
ครับ เป็นปลัดนะ เป็นปลัดด้วยนะแล้วปลัดจะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นยังไงแล้วน้องอายุเพิ่งจะม.5 เองเป็นนักกีฬาด้วยอนาคตหมดไปเลย
ใช่ค่ะ3คนเลยนะตาย2เจ็บ1พักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์นี้ไปนั่งทานหมูกระทะกับเพื่อนหลังจากนั้นกลับแต่อยู่ๆเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาถูกยิงค่ะร่วงลงไปกลางถนนเลยล่าสุดพอทราบแล้วนะคะว่าใครเป็นคนก่อเหตุมาทำทำไมติดตามช่วงหน้าค่ะ
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า 2.5 ล้านบาท โหวตได้แล้ววันนี้ถึง 12 ธันวาคมนี้ 34 HD Application โหลดฟรีโหวตฟรี มีรางวัล
โปรต้องรอด ถูกบิ๊กซีช่วยคุณได้ ถึง 24 พฤศจิกายนนี้ ถูกแลกซื้อมาม่าแพ็คละ 33 บาท ถูก VR Fresh น่องติดสะโพกไก่กิโลละ 68 บาท ถูกไก่อบซอส ราคาสมาชิก 99 บาท ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ ถูกมาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ถ้าคุณอยากพักใจ ให้คริสตัลที่ผ่านการกรองแบบใสสะอาด เชื่อมคุณสู่พื้นที่สีฟ้าอีกครั้ง คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวี
แจกรางวัลใหญ่จัดเต็มรวมมูลค่ากว่า 2.5 ล้านบาท เริ่มโหวต 8 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม 2567 กับหัวข้อข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์
ปูมัทนาลูกหมีดราม่าหนี้2 ล้าน พีเคเลิกโยเกิร์ต
นายใบเฟิร์นสิ้นสุดทางรัก หนุ่มกะลาเลิกเมีย
มาร่วมโหวตกันเยอะๆนะครับ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair งานนี้แม่ต้องมาลดกระหน่ำส่งท้ายปี สินค้าแม่ลูกฟรี กิจกรรมอีกเพียบ วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคมนี้ไบเทคบางนา 085 661 4629
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
สนับสนุนโดยแชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ประตูหน้าต่างวินโดว์เอเชียทนทานเพื่อบ้านทุกสไตล์ ดีคอเจนบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Ensure Go ที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดีใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจปุ๋ยตรามงกุฎ
เหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาครับ คนเจ็บ2คนน่ะเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
คนหนึ่งอาการสาหัสคนหนึ่งพอให้การได้2คนนี้เขาให้การบอกว่าก่อนหน้านี้ถูกผู้ชายคนหนึ่งอายุแบบ60แล้วห่างกันเยอะเหมือนกันจากคนที่โดนยิงอายุ33เขาบอกชวนกันไปกินหมูกระทะกันดีกว่าแต่ปรากฏระหว่างทางเนี่ยคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังยิงแล้วเดินลงมายิงซ้ำต่อจน2คนนี้เจ็บสาหัสนะครับรถล้มข้างทางเลยดี